โอเคนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปสั้นอีกแล้วนะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วกันนะครับ ซึ่งก็มีน้องคนหนึ่งเขาถามมาเมื่อกี้นี่แหละนะครับ ก็ จะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือ การเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนี่ย คือมันจะต้องเสียเหรียญ M นะครับ นี่ก็คือเหรียญสีทองตัวนี้นะ ซึ่งเป็นเหรียญเติมนะครับ ก็เสียไม่เยอะหรอกนะครับ เสีย 5 เหรียญนะ ซึ่ง น้องคนไหนถ้าเติมได้ก็ เปลี่ยนได้นะครับ แต่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เติมเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะ ก็ต้องเติมก่อนนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราคลิกไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ฝั่งมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปเราอยู่เห็นไหม โอเคนะครับ ก็จะมาเจอกับ โปรไฟล์ของเรานะครับ เราก็ดูมุมซ้ายล่างนะครับ มันจะมีคำว่าตั้งค่าอยู่นะ ตรงนี้เลยนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เราแก้ไขข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเพศ เราก็สังเกตตรงรูปโปรไฟล์นะครับ มันจะมีรูป ซึ่งถ้าน้องๆคนไหนนะครับ ไม่อยากจะเสียตังค์เปลี่ยนเนี่ย เราจะไม่มีรูปตัวเองนะครับ เพียงแต่ว่ามันสามารถที่จะใช้ skin ตัวละคร หรือว่าจะเป็นตัวละครที่เราแต่งตัวเนี่ย ให้มันเป็นรูปโปรไฟล์ให้เราก็ได้นะครับ ก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะ แต่มันอาจจะไม่มีรูปเราขึ้นนะครับ โอเค พอเรามาถึงหน้าตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ คลิกตรงรูปโปรไฟล์นะครับ รูปตัวละครตัวนี้ คลิกเข้าไปมันจะเป็นการแก้ไขกรอบรูปนะครับ ซึ่ง เราสามารถแก้ไขได้นะครับ นะ แล้วเราดูตรงรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ รูปใหญ่ๆตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีคำว่าปลดล็อกอยู่ฝั่งขวานะครับ เห็นไหม ปุ่มปลดล็อกตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เราก็กดตรงปลดล็อกนะครับ ซึ่งมันจะต้องใช้เหรียญ M เนี่ย 5 เหรียญนะครับ เหรียญสีทองเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะมีกิจกรรมให้เปลี่ยนโปรไฟล์ฟรีหรือเปล่านะครับ เหมือนกิจกรรมที่แล้วอ่ะ มันจะมีเปลี่ยนชื่อฟรีใช่ไหม ก็ อันนี้น่าจะมีเลยนะ แต่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้ามันมีกิจกรรมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ฟรีผมก็จะมาบอกอีกทีละกันนะครับ โอเคนะ เรากดยืนยันนะครับ เราก็จะเสีย 5 เหรียญนะครับ เราก็จะสามารถที่จะแก้ไขรูปโปรไฟล์ได้นะครับ หรือว่าจะฟื้นฟูค่าเริ่มต้นก็ได้นะครับ แก้ไขรูปโปรไฟล์แล้วก็สามารถที่จะเลือกรูปได้เลยนะครับ เห็นไหม โอเค สมมุติว่าผมได้รูปที่ต้องการแล้วนะครับ ผมก็ไปที่แก้ไขรูปโปรไฟล์นะครับ อันนี้ผมไปเตรียมรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเค เรากดไปที่แก้ไขรูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ ที่เราอยากจะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนรูปนะครับ ตรงไหนเอ่ย โอเค ตรงนี้นะครับ มันอาจจะไม่แสดงให้ดูนะครับ ตัวนี้เห็นไหม VMCH ตัวนี้นะครับ เรากด Open นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ยังไม่ อนุมัติ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวการ์ตูนที่อยู่บนช่องปกของผมเองนะครับ ให้เราไปกดยืนยันตรงนี้ เห็นไหมด้านล่างนะครับ เห็นไหมมันจะมีคำว่ายืนยันอยู่นะครับ กดยืนยันปุ๊บ คุณได้ใช้รูปโปรไฟล์นี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันบอกว่าคุณได้ใช้รูปนี้แล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เราต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่นะ มันถึงจะเห็นเป็นรูปโปรไฟล์ใหม่ของเราเห็นไหมครับ มุมซ้ายบนของผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นเจ้าตัวเขียวเล็กๆของผมนั่นเองนะครับ <laughs> ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าผมอธิบายไม่ถูกหรือว่าอธิบายข้ามขั้นตอนไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพาม